คนเราจะเติบโต ก็ต้องกินน้ำกินข้าว พักผ่อนอย่างพอเพียง และทำจิตใจให้แจ่มใส พืชก็เหมือนกันต้องมันหาปุ๋ยมาใส่ เกษตรกรรมตามแนวทางใหม่เกษตรกร
ครับท่านผู้ชมครับบริษัท SP99 กับคลินิกอชัยพงศ์การเกษตรนะครับอยู่ที่อำเภอชนแดนนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอยู่ไร่อ้อยของท่านผู้ใหญ่ดื้อหรือเสียดื้อนะครับวันนี้นะประมาณพันกว่าไร่นะครับวันนี้นะได้ใช้โดสประมาณ6ขุนพลครับนะฉีดอ้อยมาได้ประมาณ2รอบนะครับนะวันนี้พื้นที่นี่ประมาณ40ไร่นะครับท่านเห็นอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ ช่างภาพเราน้องเบ้นนะครับนะตามมาดูว่าอ้อยแปลงนี้ ฉีดแล้วมันเป็นยังไงนี่คือคำตอบของพี่น้องเกษตรกรที่ได้ใช้โดสนะผมเองโทรหาผู้ใหญ่พอดีผู้ใหญ่ท่านไม่ว่างก็เลยให้มาถ่ายดูแปลงนี้สวยๆนะครับนะดูลักษณะใบของเรา ใบจะตั้งใบใหญ่นะครับใบกลาง นะครับนะเห็นชัดเลยแล้วก็ โอ้ลำต้นนี่อวบนะครับนี่อวบมากเลยนอ นะครับนอแตกดีมากนะครับนี่ให้ดูนอนะครับนี่ท่านผู้ชม เนี่ยนะครับดูเลยนอใหญ่มากนะครับนะกอใหญ่มากนะครับที่สำคัญคือ โอ้ประมาณ4เดือนนี่อ้อยนี่ท่วมหัวยื่นมือเลย นะครับนะสวยงามมากๆเลยนะอย่าลืมนะครับโดสนะ6ขุนพลไม่ว่าจะโดสดีน่าโดสซีนเอ็ก นะแอนตี้ดีดนะครับแล้วก็โดสแว็ก โรคแส้ดำนะครับแล้วก็เชื้อรากับแมลงที่สำคัญคือคาโบกับพรีเมียมนี่มาแรงเลยนะครับเอาท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่นะอย่าลืมครับนะโดสของเราเนี่ยคือคำตอบกับพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้โดสสามารถลดต้นทุน นะท่านผู้ใหญ่เองก็เป็นคลังอำเภอ นะที่ใช้โดสมากที่สุดตอนนี้นะซื้อไปประมาณ 6-7 หมื่นแล้วนะครับอ้อยนี่พันกว่าไร่ตอนนี้ยังจะต้องเอามาอีกหนึ่งรอบนะครับนี่ดูจากต้นจากการแตกกอนะครับ นะกอนึงมีประมาณ10กว่าหน่อแล้วหน่อขึ้นมานี่นะให้น้องเบนดูเป็นไงครับหน่ออวบมากๆเลยหน่อใหญ่ นะสวยมากลำใหญ่นะครับอ้อยยังไม่ถึง4เดือนนะครับตอนนี้นะท่านที่สนใจเรื่องโดสนี่ความสูงไม่ต้องพูดถึงเรื่องใบเนาะเขียวเข้ม
คนเราจะเติบโต ก็ต้องกินน้ำกินข้าว